แล้วใครมันสร้างกลุ่มเลยวะเนี่ย เข้าสายที่คุย ฮัลโหลฮัลโหลครับ
เฮ้ยมึงจะเอาไงเอากูวะเฮ้ย
เอาเฮ้ย แล้วแล้ว
มึงกับกูเปล่า
แล้วมึงเป็นใครเนี่ย
ไม่ได้เก่งแล้วมึงอ่ะ
เอาเฮ้ย แล้วมึงเป็นใครเนี่ย
ไอสัตว์เห็นได้ เล่นเล่นแรงแล้วด่าพวกกูใช่ไหมเล่นโง่ไอสัตว์ไปแจกทำไมวะเหรอ
เอาก็
ไปแจกแล้วก็มาว่าคนอื่นน่ะ
เอาก็ผมเล่น ก็ผมเล่น
เล่นโคตรโง่อะมึงอ่ะไหนมึงเข้าเกมมาดิกูอยากเจอจริงดิอยากลองเชิงอะไรเงี้ย
เออเล่นโคตรโง่แล้วด่า
มึงก็เบาดิกูให้สองไอ้สัส
ป้า
มึงไหวกับกูไม่แค่นั้นแหละ
เร็วๆดิกูอยากลองเชิงอ่ะเชิงใครมันจะตึงกว่ากันวะ
ฮัลโหลมึงคิดว่า
มึงเข้าดี
ไหม
แป๊บนึงกูขอออก
ไอ้เหี้ยก็แค่แบบ
กูขอเข้าเกม กูขอเข้าเกมแป๊บละกัน
ก็
เข้าเกมมาแล้ว
แค่นั้นแหละ มาดีไกล
เออ เออมึงมา
กดเลยไม่รอ
มาดิสัตว์คิดว่ามีมีคิดว่ามีสองเอากูล้มเหรอวะ ปากปากอย่างดีกูขอให้ฝีมือดีอย่างปากนะ
คิดว่าเก่งคิดว่าทำไมตัวเดียว
มา ทุกคนคิดว่าใครจะชนะครับทุกคน โอ๊ยโอ๊ย
ไม่หวั่นอยู่แล้ว
โอ๊ยดูดิครับเวทปลาห้ามเวทปลาดิครับโหลโอ้โหลุมแล้วยังเวทปลานี่ปิงอีก
นะครับวันหน้าวันหน้าวันนั้นน่ะ
อาทีมไม่เอามังกรล่ะแม่ง เฮ้ยเกินไปเปล่าเฮ้ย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 เกินไปเปล่า เอาเฮ้ย
เวทแม่งดี
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ยเฮ้ยเกินไปเปล่าเฮ้ยเอาเวท
ง่าย
รู้
ปลาเฮ้ย
โหง่ายเปล่าเหรอ
จะตึงรู้จะตึง
เฮ้ย มึงเกินไปเปล่าโหล
วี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 
คิดว่าจะตึงกว่านี้
มาดิโง่แล้วหนึ่งไอ้เหี้ยไปปาโง่โง่ เกินไปเปล่าเกินไปเปล่า
ตึงอะไรหรอก
เอาเอาเอาห้าวห้าวห้าวเอาห้าวห้าวตายครับป้อมนะตายครับป้อมนะเอาตายแล้วเหรอโง่โง่ห้าวเข้าป้อมหิวเหรอ
เอาไม่ตาม
กูจะกิน
หิวเหรอ
เฮ้ย โห
หิวเหรอเอาโง่เอาโง่ด่ากันเองด่ากันเองแล้วโง่แล้วหนึ่ง มาดิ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  มาดิมาดิแน่จริงก็มาแค่นั้นแหละ
มาดิมา
มาดิมาดิ
มาดิมาดิ นี่ไงจบเลยละกัน
เฮ้ยเฮ้ยเกินไปเปล่ารีบหรอรีบหรอ
ตายแล้วเหรอ
กันไม่ได้
เอาเอาโง่นะเอาโง่นะเอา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 โง่แล้วเอา
เฮ้ยเฮ้ย เอาเอา
โง่โง่แล้วหนึ่งเอาเอาตายนะเอา
วีวีวี โอ้
ตายแล้วเหรอ เอาเอาเอาตายนะตายนะ
วี
อ่ะ
ถอยดิ
มาท้ากูมีปัญญาเล่นแค่นี้เหรอมาท้ากูมีปัญญาเล่นแค่นี้เหรอ
มึงถอยดิ
อย่าไปหาท้าใครนะอย่าไปท้าใครนะเอามาดิมาดิเอาตายนะเอา
โอ้ แม่งกูกูกูกันจริงว่ามึงกินมากินข้าวเปลือกมา
ไก่เลยอ่ะ เหมือนไก่ในกำมือนะเหมือนไก่ใน
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ก่อนให้เฉยๆเดี๋ยวดิ
อุ้ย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 
นี่ไง
เอามีแค่นี้เหรอเอาเอาโง่
อุ้ยนี่กูปิง
ไม่ไม่ไม่
โง่นะ
แม่ง
กูอ่อนให้
โง่นะ โง่นะฆ่ากูไม่ได้อะแค่นั้นแหละจอก
ปิงแม่งเลยเมื่อกี้มึงตายแล้ว
มากูจะจบเกมไว้แล้วนะ
วีมึงมึงไปเคลียร์คลิปเลยวีไปเดี๋ยวกูฟาร์มเอง
พวกมึงชื่ออะไรกันเนี่ยฮะพวกมึงชื่อกันเลยเนี่ยพวกมึงชื่ออะไรกันเนี่ย
มึงอะกูกูกู มา
ฮะ
ทำไมอะ
มาท้ากูไม่แนะนำตัวด้วยไอ้เหี้ยมึงเก๋ามากเหรอ
ชื่อ เจ้าครับ
ฮะ
มึงรู้ไหมกูชื่ออะไรกูชื่อบีมเซนโซน
ตึงแค่นั้นแหละมึงไร้สาระ
โอ้ไร้สาระ
ไอ้เหี้ย
มึงอะไรสาระอุ้ยอุ้ยอุ้ยเชี่ยอุ้ย เฮ้ยเกินไปเปล่าโหล เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอาเฮ้ย
นี่ไงนี่ไงเกินไปเปล่าจบเลย
เอ้าตาย
เอารีบบอกเอากลัวกลัวแพ้หรือเปล่ารีบจบแบบ
ไม่ได้ครับไม่ได้ก่อนไหมเดี๋ยวจิกหนอนได้กิน
<laughs> จิกนอน พวกมึงกันนอนไอ้สัส
เอาดิมาดิเอามาดิเอามาดิป้อมแหกนะป้อมแหกนะอย่างเงี้ยป้อมแหกนะ
เอาเอาตายนะตายนะเอาเอาเอาตายคู่นะเอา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 อะไรอะอะไรอะเล่นเล่นอะไรอะเอาเอาโง่โง่
ตายอะไรครับตายอะไรตายอะไร อุ้ย
โง่โง่แค่นั้นแหละ โง่
ปิงไอ้สัตว์เอา
เอาจบนะจบนะ
เอาไอ้เหี้ยกูเน็ตปิงจิกข้าวกูทำไม
สกอร์ คุณดูครับแม่งอ้างแม่งแม่ง
ตะกอนน้ำห้าง
สอง
ลองเน็ตปิงครับโหลแม่งลองเน็ตปิง
ตะกอนน้ำห้าง
ได้
ตะกอนน้ำห้างครับอะไรกอน้ำห้าง
สกอร์สกอร์ขาดสกอร์ขาดสายครับโหลสกอร์แบบโอ้โหแบบน้ำขาดน้ำโด่งครับ
ตะกอนน้ำห้างครับทีว่ะโทษทีว่ะ
เฮ้อสกอร์กูนำสมเพศ
เฮ้ยสกอน้ำห้างนะเฮ้ย
ขอสักป้อมละกันไอ้พวกไก่ขอถ้ามีปัญญาเล่นแค่นี้ก็ลบเกมไปนะ
เฮ้ยสกอน้
เนี่ยไม่แบบว่า จะ
อะไรมึง อะไรมึงอย่าอ้างเน็ตปิงนะมึงอย่าร้องเน็ตปิงนะไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบอย่างแรงเอามาดิมาดิมาดิ
เน็ตกูปิงอ่ะไอ้เหี้ยแม่ง
ำหนึ่งตั้งหลักก่อนตั้งหลัก
อ่ามึงไม่กลับมาป้อมแตกนะ ไม่กลับป้อมแตกนะ
แตกอะไรครับแตกอะไรครับอย่าไปเบื
เออ เลยเออ่
ออะไร
อุ้ยอุ้ยเน็ตปิงอุ้ยเน็ตปิง อ๋ออ๋อตายแล้วเหรอ
โอ้ยอุ๊ย
เอาสกอร์สิบสกอร์สิบสี่นะ
ไม่ไม่
อะไรอ่ะ
แต่ขอสิบอะไรอะไร
มีปัญญาเล่นแค่นี้หรองง
เกมยังไม่จบเฮ้ย
เอาเรื่องกูจะเล่น
อุ้ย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 เน็ต
มาดิมา
ออกมาดิมึงมาดิมึงมาดิไอ้สัสรู้จักลูกเจเอ็มเปล่าฮัตโตะ
โอ้ยเหี้ยกู
มึงรู้จักฮัตโตะเปล่าเด็กแม่
กูเห็นไก่เกือบตายไอ้เหี้ยเลยเข้ามาโง่วิ่งมาใส่ในบ่อโคตรควายเลยแม่ง
เออ ทุกคนครับก็มีก็
ไหนวะไหนวะกูดู
ก็มีคนกลัวเขาบอกครับเอางงนะ เอามึงมึงมึงยังไงมึงยังไงล่ะ
นี่ไง
มึงยังไงล่ะมึงยังไงล่ะมึงยังไงล่ะ
วิ
คุยไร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 ล่ะคุยไรล่ะเอ้า
เอาแบบไหนอ่ะมึง
เฮ้ย
นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะเอาไงเอาไง
เอ้าตายแล้วเหรอ
เอาเฮ้ยสกอร์กูนำมึงห้ามจบกู
เอา
ไก่
บอกว่าไงสกอร์กูนำมึงห้ามจบนะแล้วมึงจะเกียร์กี้ทำไมล่ะเอาเฮ้ย
เหี้ย
เอาไอ้วิกูกูมีวิธีแก้ทางนี่ไงมาดิ
เฮ้ยเฮีย มึงจะแก้ทางให้ได้ขนาดไหนกูอยากรู้ว่ะ
มึงก็มาดิ
เออแก ไอ้สัตว์เดี๋ยวไม่เอาคนล็อกอ่ะ
ไหนไหนไหนนี่นี่นี่ฟันต่อฟันเลยฟันต่อฟันเลย
อ่า ไอ้ขี้โกงกูละหนึ่ง
อ่าสัตว์ล็อก
มานี่ดิไม่ไหวพวกมึงแล้วว่ะไอ้สัตว์มึงจะได้ขนาดไหนวะกูอยากรู้ เจ็ดแม่ มึงมีน้ำแข็งช่วยอะไรได้กูถามหืมหืม หืม หืม มาดิมาดิมึงก็มาดิไอ้สัตว์กูก็มี กูก็มีแค่นั้นแหละมาดิมาดิ
อุ้ย
โง่ ได้แค่นี้เหรอลบเกมไปซะ
มึงใจเย็นดิเกมยังไม่จบ
อ่ะสกอร์กูนำมึงห่างนะสกอร์เกินสิบกูจบได้
เฮ้ยเฮ้ยไม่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 ห่างห่างอะไรห่างกันแค่หกห่างกันแค่หกเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมึงก่อนนะกูก่อนนี้เอาเอาเอา
เฮ้ยกู
นี่ไงจบเลยวี
เอ้า
มึงไม่สนละ
โคตรใกล้เลยอ่ะโคตรใกล้เลย
เฮ้ยมึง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 ไม่ดูสกอร์เลยเนาะกูบอกว่าไงสกอร์สิบ
กูกู
ไม่รู้เว้ยไม่รู้เว้ยไม่รู้สกอร์อะไรไม่รู้วันนี้ถอยก่อนวีถอยก่อนวีถอยก่อน
ไอ้สัสเฮ้ยเฮ้ยเกินไปเปล่า เฮ้ยแม่งเฮ้ยชื่อวีไม่ฟังนะไอ้คนชื่อวีเนี่ย เดี๋ยวกูตามต่อยยันบ้าน
ว่ามันใครวะน่ะเกือบแตกเลยนะฮัลโหล
อืม
เฮ้ยมันจะมาเหลี่ยมป้อมนะถ้าเกิดมึงถ้าเกิดมึงเหลี่ยมป้อมกูกูไม่นั่นนะกูไม่น่าข่าวด้วย
เอ้าอะไรอะทำอะไรนะฮัลโหลได้แค่ล็อกขาเหรอ
วิ่งหนีจุกตูดเลยวิ่งหนีจุกตูดเลยกลัวจัดวันนะ
อ่ะไม่ครับมาเอาเลือดครับโหลไม่ได้วิ่งหนีครับ
ที่แบบ ชุดเดียวอ่ะแบบ
วันนั้นน่ะงง
แบบกาก
ฮะ
เออชุดเดียวอ่ะ
ไอ้สัตว์พวกมึงปากดีได้ใครวะ ไอ้เหี้ยแม่งเอ้ย เอามาดีเหี้ยคิดมึงเก่งมาจากไหนวะ
อุ้ยแม่งเอ้ย อุ้ย เออเอาทำไมกูกดฟิกเกอร์อยู่นิ่งอ่ะเอาเฮ้ย
อะไรครับก็ก็เป็นความสามารถพิเศษของตัวผมอะครับ
เอาไงเพิ่งจบดีกูยังไม่จบมึงเลย
เออ
ใส่เนี่ยไม่เคย
ก็สกอร์เกินสิบอะครับจบได้ครับก็ก็
เอาเฮ้ย
ก็ประมาณนี้ครับเออ มึงหน้าขาวนะ
ไอ้เหี้ยโคตรกระจอกไอ้สัตว์
มึงหน้าขาวมาเลยนะ มึงหน้าขาวนะมึงหน้าขาวนะกูไม่สน
นะเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาแม่มาแม่กูแม่กูไอ้นั่นโทรมาว่ะ
เฮ้ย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  เอาเฮ้ย
แม่งเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมึงเกินไปเปล่าวะ
เฮ้ยเดี๋ยวกูไปซื้อเดี๋ยวกูไปตลาดไปซื้อของก่อน
อ่า ตลาดพ่อมึงไอ้สัส
ไร้สาระไหมไอ้เหี้ยใครแพ้มึงไอ้เหี้ยแพ้มึงกระจอกสัตว์ไปละ
ตลาดพ่อมึงเป็นสองทุ่มสามทุ่มเหรอกูถามดิไอ้เหี้ยแม่ง เฮ้ย เอาเหี้ยแม่งหาย เฮ้ย
เฮ้ย
แม่งบิดกู
ไม่รู้เอาที่รู้เว้ยเดี๋ยวไปตลาดก่อนนะไปละ
เฮ้ยเฮ้ยเอาเอาเอาเฮ้ยเฮ้ยเกินไปเปล่าเฮ้ย อ่าดูไอ้เหี้ยสร้างกลุ่มทั้งที ควยเป็นรูปควายได้นะโอ้โหสุดยอด กลุ่มชื่อควายแม่งควายกันหมดอะที่แม่งสร้างอะทุกคนก็ดูดีครับผมโดนเหลี่ยมอะทุกคน โอ้โห ดูดิครับผมโดนเหลี่ยมมาทุกคนไอ้เหี้ยมานะโอ้โหสำหรับวันนี้นะฝากไว้ที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับ แต่คลิปหน้ากูเอาแม่งแน่เดี๋ยวกูโทรไปหาเองแม่งด้วยสองร้อยบาทเนี่ยเดี๋ยวกูตามยันบ้านด้วยคอยดูนะเจอกูแค่นั้นแหละ โอเคครับถ้าใครอยากให้มี อี พี หน้าก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมไว้ด้วยนะครับโอเคไปละเจอกันคลิปหน้า